สวัสดีครับทุกท่านครับผมบอยสุภเลิกครับและก็คุณน้าฤทธีดีสกุลนะครับวันนี้ขออนุญาตพาทุกท่านลงพื้นที่สำรวจเกี่ยวกับการเฝ้าระวังการป้องกันโควิด -19 และที่พักอาศัยในเขตพื้นที่รับผิดชอบหมู่
บ้านข้าวหลาม
2 บ้านข้าวหลามตำบลกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับระหว่างการพูดคุยสนทนากับชาวบ้านขออนุญาตพูดคุยเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับเพื่อง่ายในการสื่อสารกับคนในพื้นที่เดี๋ยวเราไปกันเลยครับนะครับ
ว่าเรื่องอะไร
โอเคครับทุกท่านครับสำหรับการสำรวจเกี่ยวกับการเฝ้าระวังการป้องกันโควิด -19 และที่พักอาศัยก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหมู่ 2 บ้านข้าวหลามนะครับผมตำบลกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ผมสุภเลิกแล้วก็น้า
ฤทธี
ฤทธีนะครับ
ดิสกุล
ครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ